เดี๋ยวจะแนะนำให้ว่าตชดควรทำอย่างไรนะครับไม่ต้องใช้ข้าวหลาม อาร์ พี จี สอง อาร์ พี จี เจ็ด หรือ เอ็ม สิบหก ที่คุณมี หรือยกพวกไปแบบสมัยก่อนไปลุมกระทืบกับเขาไม่ต้องอย่างนั้นครับ ทำนิ่มๆแต่เขาจะตายทางการเมืองไปเลยนะครับ หนึ่งพอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการไปปุ๊บนี่นะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัด ก็เด้งดึงรับ ลูกทันทีนะครับรับลูกทันทีพอรับลูกเสร็จเรียบร้อย ออกหมายจับแล้วครับเจ็ดคนออกหมายจับเรียบร้อยนะครับออกหมายจับเรียบร้อยเนี่ย พวกนี้จะ เดินเข้ามา มอบตัว นะครับเดินเข้ามามอบตัวและขอประกันตัว ขั้นต่อไปก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่มาเอากระเช้า มาขอโทษตชด ตรงจุดนี้ห้ามรับคำขอโทษนะครับ ตชดไม่ต้องรับคำกระเช้าขอโทษไหว้สวยรวยกระเช้าไม่เอานะครับ ตชดพูดนิ่งๆว่าไม่เป็นไรครับ ให้ว่าไปตามกฎหมายไม่ต้องมาขอโทษผมแล้วครับ แค่นี้พอตชดนะครับ ส่วนท่านผู้กำกับ นะครับท่านผู้กำกับ หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ มันดูเป็นคดีไม่ใหญ่ แต่ถึงอุกอาจกล้าหาญทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่แต่งเครื่องแบบเต็มยศ ท่านต้องเสนอศาลว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมก้าวร้าว มีอิทธิพลในพื้นที่ เกรงจะไปข่มขู่พยาน ที่เห็นเหตุการณ์ ต้องขอคัดค้านการประกันตัว กับศาลนะครับ ขั้นตอนต่อไป ต้องจัดกำลังบุกไปค้น ที่พักของเจ็ดคนนี้และเครือข่ายเขา นะครับ ขั้นตอนต่อไป ฝากท่าน พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ฝาก กองปราบกองหก เขาทำมาหากินอะไร เกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือเปล่าเป็นเจ้ามือหวยเปิดบ่อนเปิดเทคหรือเปล่า จับกุมให้หมด จับกุมให้หมดนะครับจับกุมให้หมด จับกุมให้หมดครับจับกุมให้หมดนะครับ แล้ว ตอนนี้คุณอนุทินชาญวีรกุล สั่งไม่ห้ามออกปสิบสอง คือใบพกพา ข้าวหลาม ทั่วประเทศนะครับ แสดงไอ้พวกนี้ไม่มีสิทธิ์พกปืนไม่ว่าจะเป็นสสสจหรือจะเป็นรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์พก ตั้งด่าน ภูธรจะตั้งด่านหรือตชดตั้งด่าน นะครับเช็คมาร์กว่าออกมาไหมมันใช้เส้นทางไหนนะครับถ้ามา เจอ นะครับถ้ามาเจอสิ่งของผิดกฎหมายก็จับกุมไปอย่าไปใส่ใจมัน ไอ้พวกนี้อย่าไปใส่ใจมัน ถึงมันจะไม่มีอำนาจไปเป็นรัฐมนตรีมีอำนาจมันทำได้แค่ย้ายเรา มันทำได้แค่ย้ายเรา เดี๋ยวนี้พรบตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ออกมาแล้ว แกล้งย้ายเราจากเหนือไปใต้ไม่ได้อย่างมากก็อยู่ในภาคอยู่ในกองบัญชาการนั้น ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม ท่านก็ร้องเรียนมาที่กรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะครับ แต่สิ่งที่จะเจ็บแสบที่สุดตชดจำเขาไว้นะ เลือกตั้งถ้ามีการซื้อเสียง พวกคุณต้องจับให้ได้ นะครับ ถ้าคนเนี้ยไอ้สจคนเนี้ย ซื้อเสียง คุณไปรู้จักชาวบ้าน เอาแค่สักสี่คนห้าคน ให้มีความสนิทสนมกับชาวบ้าน แล้วมันเอาเงินไปซื้อเสียง บอกป้าลุงไม่ต้องกลัวมาแจ้งผมเลยเดี๋ยวผมคุ้มครองให้คุ้มครองป้าให้นะครับ เดี๋ยวผมคุ้มครองป้าให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวป้าไปรับเงินรางวัลจากกกตเลย แสนแสนเลยแสนบาทเลย นะครับ แสนบาทเลย แล้วเราเอาเรื่องไปดำเนินคดีที่ตำรวจนะครับ กกตเขาจะตาเหลือกมารับคดีจากตำรวจเองว่าซื้อเสียงผิดกฎหมายเลือกตั้ง ไอ้นี่โดนใบแดงแล้วมีโทษจำคุกด้วย ตชด หนูรวมกลุ่มกัน ต้องรักกันต้องปกป้องกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้อยู่ข้างหลัง สุขร่วม สุขทุกข์ร่วมรับนะครับ ไอ้น้องคนนี้มันไม่ได้ไปเมาเหล้าอยู่ในเทคในบาร์เลย เพราะฉะนั้น ยาวไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยนะ ถ้ามันซื้อเสียงจับเลยครับจับเลยนะครับหาฐานข่าวทำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ไม่มีตำแหน่งมา ที่จริงสจมันไม่ได้มีอะไรแล้วครับ ไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้วครับ นะฮะ แต่ว่าแหมหนูทำตัวใหญ่เหลือเกิน นะครับหนูทำตัวใหญ่เหลือเกินนะครับ ผมมาเล่าเรื่องของผมดีกว่า นะครับ สมัยผมเป็นผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย นะครับ ไอ้นั่น ไม่ได้เป็นสจครับเป็นแค่นายก อบต แต่กลางเหลือเกินเลยไปไหนลูกน้องเดินเป็นหางเลย เดินคุมมีมือปืนซ้ายขวาเลยนะครับพกโผด้ามเลยนะครับทั้งๆ ทที่ตัวเองก็เป็นผู้ต้องหา ฆ่าผู้ใหญ่บ้านมา สู้คดีประกันตัวมา แล้วไปสมัครเป็นนายกอีกนะครับ ข่าวก็มาเข้าหูผม ข่าวมาเข้าหูผมนะครับ ผมเลยไปดักจับ มันพกปืนครับทั้งรถอะ จับปุ๊บผมยัดเข้าห้องขังเลยมันก็โวยวายหารัฐมนตรีเลย นะครับหารัฐมนตรีเลย นะครับ แล้วก็รู้ว่ากำนันประชาโพธิพิพิธกำนันเสียสนิทกับผมนะครับ ให้ขอหน่อยเพราะข้อหาแค่พกปืนนะผมบอกเข้าไปในห้องขังที่บ่อพลอย ถ้าไม่เข้ากูจะถีบเข้าไปเดี๋ยวนี้ นะครับ ผมยัดห้องขังเลยครับ กำนันเสียโทรมาว่า เรวัตเว้นชีวิตมันหน่อยนะ กลัวมันเครียดไปผูกคอตายในห้องขังผมบอกไม่ทำอะไรแล้วครับแต่ว่าอย่าไปกลางกับชาวบ้าน เป็นนักการเมืองพกปืนไม่ได้ถ้าไม่มีใบพกผมขอว่ามีใบพกไหมไม่มีไม่มีผมยัดเข้าห้องขังครับ แล้วบอกเที่ยวนี้เตือนนะดัดสันดานนะ ถ้ายังกลางอย่างนี้อีกนี่ไม่เอาไว้นะ แต่ตอนนี้ตายไปแล้วนะครับตายไปแล้ว รถกว้านตายไปแล้วนะครับ